สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Breakout นะครับใน episode พิเศษที่1นะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็ ครึ่งแรกได้ไปเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ได้ไป 1,428 ล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาต่อกันในครึ่งหลังนะครับ7-12 ว่าสัปดาห์นี้จะได้คะแนนไปเท่าไหร่เนาะนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยว เล่นกันเลย สำหรับ ผักที่เหลือนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือคุกกี้รสส้มกุหลาบแสงจันทร์ แก้วมังกรบูพาย แล้วก็ผักปวยเล้งนะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่ะโอเคงั้นก็ลุยกันต่อครับผักที่7ที่จริงอะผักสุดท้ายต้องเป็นคุกกี้สับปะรดเนาะแต่เนื่องจากผมยังไม่มีนะก็เลยเอาเป็นผักปวยเล้งไปก่อนก็คือใช้เซตเก่า ถึงผมจะมีอ่ะแต่ก็ ยังเลเวลน้อยอยู่อะเนาะ ก็ต้องรอต่อไปครับ ผมคาดว่า น่าจะเอามาวิ่งสักเลเวล4เลเวล4ผมก็เอามาวิ่งเลยสำหรับตัวคุกกี้สับปะรดนะครับ ดากอนสับปะรด ตัวสัตว์เลี้ยงนี่จับคู่กับ ของคุกกี้รสมะเดื่อเนาะถ้าผมจำชื่อไม่ผิด ฟื้นคืนชีพนะครับ ได้ไป182ล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ 1,610 ล้าน ต่อไปผลัดที่ 8นะครับ คุกกี้กุหลาบ อ่ะเดี๋ยวรับรางวัลกันก่อนนะครับ ผมแลกผงเวทมนต์ตอนนี้มีอยู่ 20,000 แล้วอะเพราะว่าผมแลกผงเวทมนต์รัวๆเพราะว่าผมใช้บ่อยไง อ่ะลุยกันต่อครับ อันนี้คู่กับสัตว์เลี้ยงตัว กุหลาบนะครับ เอ้ยใช่ปะเอ้ยมันสัตว์เลี้ยงของวิปปิ้งครีมนี่ พูดผิด ก็คือมันจะฟื้นคืนชีพ โอเคฟื้นคืนชีพนะครับ ได้ไป185ล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ 1,796 ล้าน ต่อไปผัดที่9นะครับ คุกกี้แสงจันทร์ ขอดูก่อนนะ ตอนนี้ก็จะเหลือแสงจันทร์แก้วมังกร บูพาย แล้วก็ผักปวยเล้งนะครับ มาลุยกันต่อครับ คุกกี้แสงจันทร์นี่ผมต้องใช้ปืนฟองสบู่หน่อยแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวด่านข้างหน้ามันจะยากไง จะพยายาม save ตัวคุกกี้ไว้ด้วย เท่ากับว่าบูพายก็จะไม่ได้ใช้ อ่ะได้ไป149ล้านนะครับตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่1,946ล้าน อ่ะต่อไปผัดที่10นะครับคุกกี้แก้วมังกรนะครับ อ่ะลุยกันต่อเลยครับก็เหลือ3ผัดละ ต่อไปก็คุกกี้บูพายไม่มีสมบัติการชนด้วยนะ เพราะว่าเอามาใช้กับไอ้คุกกี้ผัดที่แล้วแล้วไง คุกกี้แสงจันทร์อะ ที่จริง อยากให้ทีมงานทำสมบัติการชนเพิ่มอีก1ชิ้นอย่างเลย จะได้มี5ชิ้นเพราะว่าปัจจุบันแพทปัจจุบันเนี่ยมันมี4ชิ้นใช่ไหมล่ะ ชิ้นแรกมีปืนฟองสบู่2เครื่องยนต์3โล่กันชนที่ชนได้5ครั้งครับแล้วก็4รองเท้าสปริงที่เนี่ยที่กำลังใช้อยู่เนี่ยครับ มันจะเป็นออฟ ตีสลักอะครับก็คือถ้าตีสลัก รองเท้าสปริงเนี่ยมันจะได้ออฟปืนฟองสบู่มานะครับ ก็เท่ากับว่ามี4ชิ้น ไอตรงเนี้ยชนจังเลย ได้ไป171ล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ 2,117 ล้านนะครับ มาคุกกี้บูพายนะครับ ผลัดที่11อ่ะติดตั้ง skin ของมันอยู่พอดีผมมาดูให้มั่นใจไง โดด ไม่ได้โดดขึ้นข้างบน ชนมาแล้วครับ เบื่อจริงๆเลยด่านเนี้ยมันเอาจริงมันก็ยากอยู่นะ แต่ชนไปทีนึงไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวบินรอบสุดท้ายแล้วไง อ่ะหมดแล้วครับ ได้ไป146ล้านนะครับชนไป1ที ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ 2,264 ล้านนะครับ ผักสุดท้ายคุกกี้ผักโปยเล้งนะครับ ถึงผมจะมีคุกกี้ สับปะรดแล้วอ่ะผมก็ยังไม่เอามาวิ่งไงเพราะว่ายังแค่เลเวล1ใช่ปะล่ะ ผมต้องขอใช้เวลาปั้นก่อน สักเลเวล4ค่อยเอามาวิ่งอะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมนี่ไง เพราะว่าแพ็กเกจก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่นะ ประมาณ699อ่ะ ซึ่งผมไปลองคำนวณมาละ ซึ่งมันซื้อได้สูงสุด7ครั้งใช่ปะแพ็กเกจ699อ่ะ ถ้าซื้อทั้งหมด7ครั้งอ่ะก็จะเสียตังค์ประมาณ 4,700 4,800 ประมาณนี้ครับ ก็เกือบ 5,000 เลยอ่ะเกือบ 5,000 บาทถ้าสมมุติแบบ ซื้อทั้งหมด7ครั้งเลยนะ เพราะว่าซื้อ7ครั้งอ่ะมันรับประกันเลเวลเต็มเลยครับก็คือเลเวล5 อ่ะฟื้นคืนชีพนะครับ อ่ะชนสักหน่อยแล้วกันเอาพลังแม่เหล็ก เลือดจะหมดแล้วครับ อ่ะได้ไป161ล้านนะครับและสัปดาห์นี้จบไปที่ 2,425 ล้านนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคได้ไป เยอะอยู่ อ่ะจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Breakout Episode พิเศษที่1นะครับทั้งหมด12 ผลัดก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ได้ไป 2,425 ล้านนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เป็นช่วง Random Set เนาะก็ติดตามชมกันได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเนาะแล้วไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ